สำหรับในคลิปนี้นะครับ อาจารย์จะพูดถึงสมบัติ colligative นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเนื้อหาสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สี่เนี่ยนะครับ ในเนื้อหาก็จะมีสองเรื่องด้วยกันก็คือ อการพูดถึง การเพิ่มขึ้นของจุดเดือดนะครับ แล้วก็การลดลงของจุดเยือกแข็งนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ละลายน้ำตาลซูโครสนะครับ นี่คือตัวถูกละลายเนาะนะครับ จำนวน สองร้อย สองพัน นะครับ สองพัน กรัม ในน้ำหนึ่งลิตร นะครับ จงคำนวณหาจุดเดือดของสารละลาย น้ำตาลซูโครสนะครับ โดยโจทย์กำหนดให้ ค่า เค บี นะครับของน้ำมีค่าเท่ากับ ประมาณ ศูนย์จุดห้าหนึ่งสี่ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ อาจารย์จะขอใช้ตัวเลขเป็น ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เนาะนะครับ ก็คือ ใช้ทศนิยมทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ จากสมการนะครับ ที บี ลบ ที บี prime นะครับ เท่ากับ เค บี คูณด้วย เอ็ม หนึ่ง นะครับ คูณด้วย หนึ่งพัน นะครับ หารด้วย เอ็ม สอง คูณด้วย เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ก็คือตัว เค บี ก็คือ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็น้ำหนักของตัวถูกละลายน้ำตาลซูโครสเนาะ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ก็คือ สองพัน นะครับ คูณด้วย หนึ่งพัน นะครับ ตามสูตร แล้วก็หารด้วย เอ็ม สอง นะครับ ก็คือ มวลของตัวทำละลาย ในที่นี้น้ำหนึ่งลิตร น้ำหนึ่งลิตรเนี่ยนะครับ น้ำมีความหนาแน่นเป็น หนึ่ง กรัมต่อลูกบาศก์ เซนติเมตร เพราะฉะนั้นน้ำหนึ่งลิตร ก็เทียบเคียงเป็นหนัก หนึ่งพัน กรัมนะครับ แล้วก็คูณด้วยมวลโมเลกุลของ น้ำตาลซูโครสก็คือ สามร้อยสี่สิบสอง อ่า นะครับ เราคำนวณออกมาก็จะได้ค่าประมาณ สามจุด ศูนย์หนึ่ง นะครับ คราวนี้โจทย์ต้องการถามหาจุดเดือดของ สารละลายน้ำตาลเนาะ ก็คือตามหา ที บี จากสมการนะครับ ข้างบนเนี่ยก็คือ ที บี ลบ ที บี prime นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ซึ่งในที่นี้ใช้น้ำเป็นตัวทำละลาย นะครับ ซึ่งน้ำเนี่ยนะครับจะมี ที บี prime อยู่ที่ หนึ่งร้อย ดังนั้น ที บี จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ บวกด้วย สามจุด ศูนย์หนึ่ง นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามจุด ศูนย์หนึ่ง นะครับ องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ไปดูตัวอย่างที่ห้านะครับ เป็น ตัวอย่างกรณีของการคำนวณการลดลงของจุดเยือกแข็งนะครับ โจทย์ที่ห้าครับ เขาบอกว่าละลายยูเรียนะครับ น้ำหนัก ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง กรัม ตัวนี้คือ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ในน้ำ สี่ร้อยแปดสิบห้า มิลลิลิตร นะครับ คราวนี้กรณีบอกมาเป็น มิลลิลิตร เนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับว่าน้ำมีความหนาแน่น หนึ่ง กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นก็ตีความหมายก็คือน้ำนะครับหรือน้ำหนักของตัวทำลายเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ จงคำนวณหาจุดเยือกแข็งของสารละลาย หาอะไรครับ อันนี้คือหาตัวอะไรครับ ตัว ที เอฟ นะครับ จากสมการนะครับ จากสมการ ที เอฟ prime ลบด้วย ที เอฟ นะครับ เท่ากับโจทย์กำหนดค่า เค เอฟ นะครับของน้ำมาให้ก็คือใช้เป็น หนึ่งจุดแปดหก นะครับในคลิปนี้นะครับ คูณด้วย ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ก็คือ เอ็ม หนึ่ง นะครับ คูณด้วย หนึ่งพัน นะครับตามสูตร หารด้วยน้ำหนักของตัวทำละลายนะครับก็คือ สี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับคูณด้วยมวลโมเลกุลของยูเรียนะครับน้ำหนักหรือว่ามวลโมเลกุลของยูเรียเนี่ยนะครับมีค่าเป็น หกสิบจุดหนึ่ง นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะได้ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ดสาม นะครับอ่า หนึ่งจุดห้าเจ็ดสาม คราวนี้โจทย์ต้องการถามหาตัว ที เอฟ เนาะนะครับ ดังนั้นนะครับ ที เอฟ ก็จะเท่ากับ ที เอฟ prime ลบด้วย หนึ่งจุดห้าเจ็ดสาม นะครับ ซึ่งกรณีใช้น้ำเป็นตัวทำลายนะครับ จุดเยือกแข็งของน้ำจะอยู่ที่ ศูนย์ องศา อ่าก็ลบด้วย หนึ่งจุดห้าเจ็ดสาม นะครับ ดังนั้นเราจึงได้ค่า ที เอฟ เท่ากับลบ หนึ่งจุดห้าเจ็ดสาม เห็นไหมครับว่าคำตอบที่ได้เนี่ยจะต้องมีค่าต่ำกว่าศูนย์เนื่องจากใช้น้ำเป็นตัวทำละลายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สารละลายโซเดียมซัลเฟตนะครับจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กรัม ละลายในน้ำ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม จงคำนวณหาจุดเดือดของสารละลาย โดยถือว่าโซเดียมซัลเฟตแตกตัวเป็นไอออนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่โจทย์บังคับเลยเนาะโจทย์บอกนะครับโจทย์บอกมาให้เป็นในๆนะครับว่าควรจะใช้สมการไหนนะครับควรจะคูณ factor ไหนเข้าไปในสมการด้วยนะครับ จากสมการ ที บี ลบ ที บี prime นะครับเท่ากับ I คูณด้วย เค บี นะครับคูณด้วย เอ็ม หนึ่ง คูณ หนึ่งพัน หารด้วย เอ็ม สอง คูณด้วย เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ อ่า คราวนี้ I คือเท่าไหร่ นักเรียนจำได้ไหมครับเมื่อกี้ I ของโซเดียมซัลเฟตเป็นเท่าไหร่ Na บวกเนาะนะครับกับ เอช โอ สี่ สองลบใช่ไหมครับอ่าดังนั้น I จะเป็น สาม ถูกไหมครับ อ่า คราวนี้ เค บี ของน้ำนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ทำไปทำมาเดี๋ยวก็จำได้เองนะครับ ค่า เค บี เค เอฟ ของน้ำนะครับ เอ็ม หนึ่ง คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คูณด้วย หนึ่งพัน นะครับ หารด้วย เอ็ม สอง คือ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ คูณด้วยมวลโมเลกุลของ โซเดียมซัลเฟตนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง โดยประมาณ อ่า ตรงนี้นะครับ อาจารย์คำนวณออกมาเราได้เป็น หนึ่งจุด นะครับแปด เจ็ด หนึ่ง ดังนั้นนะครับ ตัว จุดเดือดของสารละลายหรือว่า ที บี ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ บวกด้วย หนึ่งจุดแปดเจ็ดหนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับจุดแปดเจ็ดโดยประมาณเนาะนะครับ ฝากติดตามนะครับคลิปอื่นๆนะครับที่อาจารย์นะครับ ดร.K นะครับได้ อัดนะครับเพื่อ ให้ความรู้กับ นักเรียนนักศึกษานะครับที่สนใจที่จะดู คลิปนะครับในราคาถูกๆนะครับสามารถติดตามได้นะครับในช่อง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ